คลิปก่อน
ตอนนี้เราจะเดินไป ตรงนู้น
ไหน
โน้นไปเขาโน้น
โอ้ดูวิวเพื่อน
โอ้
โอ้สุดยอดเลย
หลังบ้านนะคะ หลังบ้าน
เราต้องรีบขึ้นไปแสงจะหมดแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมากางเต็นท์ตรงนี้นะครับ วิวสวยมาก
นี่
นี่นะมาช่วยกันย่ำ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 กัน ตอนนี้เราก็กางเต็นท์นะครับ
อุ้ย อืม
โอเค
โรแมนติก
<laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะต้องก่อไฟตรงนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราหา ฟืนมาก่อไฟตรงนี้
ปั้น ไป มันปะ กลับบ้านไปนอนอยู่ด้านล่าง
ตอนนี้เราสองคนก็กลับ เดินลงมาที่บ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าห่ม แล้วก็ หมอน มานอนบนนี้นะครับผม เดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินถึงเต็นท์แล้วครับเพื่อนๆ หอบกัน <laughs> รีวิวครับ โอ้ย สวยมาก
ฟิน
ฟินมาก บรรยากาศแบบดีมากครับเพื่อนๆ โห ตอนนี้เราอยู่บนภูเขา